สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะภาษาอังกฤษนะคะคุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่สี่นะคะที่คุณครูให้นักเรียนทำไปนะคะคุณครูยังอยู่ในเรื่องของ present simple tense เหมือนเดิมนะคะก็คือเหตุการณ์ปัจจุบันโครงสร้างก็คือ subject บวก verb ช่องที่หนึ่งผันผันยังไงคะผันตามประธานถ้าประธานเป็นเอกพจน์กริยาต้องเติม s หรือ es นะคะยกเว้น I และ you แต่ว่าอันนี้คุณครูใช้ verb to be verb to have แล้วก็ verb to do อันนี้มันก็ผันเหมือนกันนะคะแต่มันไม่ได้ผันด้วยการเติม s หรือ es แต่มันผันด้วยการเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ verb to be อันเนี้ยคือ verb infinitive นะคะที่มันจะไม่ไม่ผันไม่เติมอะไรมันก็จะมีลูกจำได้ไหมคะลูกของมันก็คือ is am are และมันก็แปลว่าเป็นอยู่คืออ่าต่อไปนะคะ verb to have ก็มีลูกเหมือนกันนะคะลูกของเขาก็คือ has นะคะต่อไปนะคะ verb to do ก็มีลูกเหมือนกันนะคะลูกของเขาก็คือ does เห็นไหมคะตอนนี้ลูกของเขาเนี่ยมันก็จะผันไปตามประธานเอกพจน์และก็พหูพจน์เหมือนกันฉะนั้นมันก็อยู่ในรูปของ verb to be verb to have verb to do นะคะ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือส่วน verb to have นะคะแปลว่ามีดื่มกินส่วน verb to do นะคะก็จะแปลว่าทำและก็ยังมีหน้าที่ทำเอ่อเขาเรียกอะไรนอกจากเป็นกริยาแท้แล้วเนี่ยยังเป็นกริยาช่วยในการตั้งคำถามและก็ตอบปฏิเสธได้ด้วยนะคะ verb to do นะคะอ่าตอนนี้นักเรียนลองมาดูที่คุณครูให้นักเรียนทำไปนะคะเหมือนเดิมนะคะตัวสีขาวมันก็คือโจทย์ที่คุณครูให้ไปตัวสีเหลืองนะคะก็คือเฉลยเฉลยนะคะคุณครูไม่ได้ขีดเส้นใต้นะคะดูให้ดีต่อไปอ่ะนี่เรามาดูกันข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่งเขาให้ประธานมาก็คือ he he เป็นประธานเอกพจน์นะคะและให้คำว่า a good student มาตอนนี้นักเรียนจะใช้อะไรนักเรียนก็นึกถึงคำแปลนะคะ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือ verb to have แปลว่ามีดื่มกินแล้วก็ verb to do แปลว่าทำตอนนี้เขาพูดถึงการเป็นนักเรียนที่ดีก็คือเป็นเป็นคนดีอ่ะเออถ้าเป็นคนดีเราก็ต้องถึง verb to be นะคะเพราะมันแปลว่าเป็นอยู่คือแล้ว he นะคะก็เลยต้องใช้ is เพราะว่า verb to be มันมีลูกสามตัวเอาไว้ผันตามประธานนะคะ is ใช้กับประธานเอกพจน์จำได้ไหมคะใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะคะต่อไปข้อที่สอง Sally Sally ก็เป็น ประธานที่เป็นชื่อคนและเป็นเอกพจน์นะคะ นักเรียนดูให้ดี เขาพูดถึง accident ก็คืออุบัติเหตุ มันก็จะต้องใช้คำว่ามีเนาะ มีอุบัติเหตุ พอมีปั๊บ Sally เป็นเอกพจน์ เราก็ต้องดูด้วยว่า verb to have มีลูกเอาไว้ผันตามประธานเอกพจน์ก็คือ has นั่นเอง ต่อไปข้อที่สามนะคะ he he เป็นประธานเอกพจน์ แต่ข้อนี้สังเกตง่ายๆมันมี not จำไว้เลยว่าหลัง not มันเป็นกริยาช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่งนะคะ มีกริยาแท้ให้แล้ว ฉะนั้นเราต้องหากริยาช่วยในการปฏิเสธ นั่นก็คือ verb to do verb to do ก็จะมีลูกอีกหนึ่งตัวก็คือ does เอาไว้ผันตามประธานก็คือ does ใช้กับประธานเอกพจน์ ฉะนั้น he เป็นเอกพจน์เราก็เลยใช้ does นั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่นะคะ พูดถึง milk ก็คือนม นมนะคะ นมเป็นประธานเอกพจน์อยู่แล้วไม่สามารถนับได้นะคะ ตอนนี้เขาพูดถึง good for you ก็คือมันดีสำหรับคุณน่ะ ฉะนั้นดีสำหรับคุณ เอ่อ มันคือดีไง มันคือดีอ่ะ คือดี เราก็ต้องใช้อะไรคะ ใช้ is นั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้านะคะ they they เป็นประธานพหูพจน์นะคะ แปลว่าพวกเขา อืม มาเป็นพวก ในนี้ verb to be มันก็จะมี are verb to have มันก็จะมี have verb to do มันก็จะมี do ที่มาใช้ได้ แต่นี้เขาบอกว่า in the classroom อยู่ในห้องเรียน พวกเขาในห้องเรียน และใช้อะไรดีคะ ก็อยู่ พอเราใช้คำว่าอยู่ปั๊บ เราก็มาที่ verb to be verb to be ก็จะมีลูก เอาลูกเอาไว้ผัน ก็คือ they ก็ใช้กับ are นั่นเองนะคะ ต่อไปดูข้อที่หก ข้อที่หกดูง่ายมาก มันมีเครื่องหมายคำถาม แสดงว่ามันเป็นคำถาม เป็นคำถามปั๊บ เราเล็งที่ประธาน ประธานก็คือ you หลัง you เป็นกริยาแท้ ก็คือ want เป็นกริยาแท้อยู่แล้ว ฉะนั้นเราหากริยาช่วยมาการในการตั้งคำถาม ก็เราก็ใช้ verb to do you ก็ใช้กับ do อยู่แล้ว ก็เอา do ขึ้นมาใส่ตรงนี้ได้เลย ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ we แปลว่าพวกเรา อ่า พวกเราเป็นประธานพหูพจน์ใช่ไหมคะ แต่พูดถึงคำว่า breakfast อืม ใช้ได้ตัวเดียวก็คือ have verb to have verb to have มีลูกหนึ่งตัวก็คือ has แล้วพูดถึงการกินอาหารเช้านะคะ อ่า แล้ว we เป็นประธานพหูพจน์ เราก็ต้องใช้อะไรคะ ใช้ have นั่นเอง ต่อไปข้อที่แปด Jerry นะคะ เป็นชื่อคน เป็นชื่อคน แล้วก็เป็นเอกพจน์ด้วย ฉะนั้นนี้เรานักเรียนก็ดูเขาให้มาว่า in a bad mood ก็อยู่ในช่วงอารมณ์ที่มันแย่ อารมณ์ไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ you ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ verb to be ก็คือ is ซึ่งมันผันตามประธานเอกพจน์นั่นเอง ต่อไปข้อที่ เก้า I I นะคะจำได้ว่าเป็นข้อยกเว้น แต่นี้มันมี not นักเรียนก็สังเกตหลัง not หลัง not มันเป็นกริยาแท้อยู่แล้ว เราก็หากริยาช่วยในการปฏิเสธ ฉะนั้น I ใช้กับ do นั่นเอง ต่อไปข้อที่ สิบ นะคะ she she แปลว่าเธอเป็นเอกพจน์ เขาพูดถึง beautiful eyes ก็คือดวงตาที่สวย อ่า ดวงตาที่สวย เราก็ต้องบอกว่ามี มีตาสวยเนี่ย เราก็ต้องใช้ verb to have แต่ว่าประธานเป็นเอกพจน์ ต้องเอารูปของเขามาใช้นะคะ เพื่อมาผันตามประธานก็คือ has นั่นเอง ต่อไปข้อ สิบเอ็ด เป็นคำถาม เล็งไปก่อน ประธาน มีประธานแล้วมี a pilot ไม่มีกริยา อ่า คุณนักบิน มันก็ต้องเป็นคุณเป็นนักบินใช่ไหม ก็ต้องใช้ are เพราะอยู่ใช้กับ are นั่นเอง ต่อไปข้อ สิบสอง นะคะ they they แปลว่าพวกเขา มันมาเป็นพวกนะคะ พูดถึง a lot of clothing ก็คือพูดถึงเสื้อผ้าเยอะๆ อ่า เราก็ต้องมีเสื้อผ้าเยอะๆ ถูกไหมคะ ก็ใช้ have ต่อไปข้อ สิบสาม นะคะ there จำได้ไหมคะคุณสอนแล้วค่ะ there is there are อันนี้พูดถึง a lot of เจอเหมือนกันก็คือมากมาย ฉะนั้นก็ใช้ there are ต่อไปข้อ สิบสี่ Jim พอมี not นักเรียนดูหลัง not เป็นกริยาแท้อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราต้องหากริยาช่วย ประธานเป็นเอกพจน์กริยาช่วยก็คือ does นั่นเอง อ่า ต่อไปนะคะข้อ สิบห้า พูดถึง the weather ก็คืออากาศ สภาพภูมิอากาศนะคะ มัน nice มัน nice เขาก็เลยใช้อะไรคะ ใช้ is สภาพอากาศ คือภูมิอากาศคือดีอ่ะ อืม ต่อไปข้อ สิบหก นะคะ I I นะคะ และตามด้วย a singer ก็คือนักร้อง ก็ต้องหมายถึงว่าฉันเป็นนักร้องใช่ไหมคะ พอพูดถึงคำว่าเป็นเราก็ต้องใช้อะไรคะ am เพราะ I ใช้กับ am เท่านั้นนะคะ ไปใช้กับอย่างอื่นไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อเออเพราะ am ใช้กับอย่างอื่นไม่ได้ โทษทีค่ะ ข้อ สิบเจ็ด he เป็นประธานเอกพจน์ อันนี้มี not คุณครูบอกแล้ว ถ้าเจอ not ต้องดูหลัง not หลัง not เป็นกริยาแท้อยู่แล้ว หากริยาช่วย he เป็นเอกพจน์ก็ต้องใช้ does ต่อไปข้อ สิบแปด นะคะ my friends my friend มี s แสดงว่ามีเพื่อนหลายคน เป็นพหูพจน์นะคะ ตอนนี้หลัง not ไม่ใช่กริยา อ่า พอไม่ใช่กริยาเราเราไม่สามารถใช้ verb to do ได้แล้ว เราก็ต้องหันมาใช้ verb to be เพราะว่า here แปลว่าที่นี่หมายถึงสถานที่ เราก็เลยต้องใช้ are ต่อไปข้อ สิบเก้า นะคะ เป็นเครื่องหมายคำถาม มันคำถามแน่นอน พอเจอคำถามอย่างนี้ปั๊บ นักเรียนดูประธานก่อน ประธานคือ they แล้วก็มีกริยาแท้อยู่แล้วด้วย ก็คือคำว่า speak นักเรียนก็หากริยาช่วยในการตั้งคำถามก็คือ verb to do บังเอิญ they เป็นพหูพจน์ก็เลยต้องใช้ do นั่นเอง ต่อไปข้อ ยี่สิบ นะคะ Rita ก็เป็นชื่อคนเป็นเอกพจน์ เขาพูดถึงคำว่า very busy ก็คือยุ่งมาก ไม่ว่างอ่ะ เออ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ verb to be นะคะ Rita เป็นเอกพจน์เราก็ใช้ is แทน ต่อไปข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ my apartment พูดถึงคำว่า apartment ก็คือห้องพักหรือว่าห้องเช่า พูดถึง two rooms มีพูดถึงจำนวนห้องอ่ะ คือพูดถึงจำนวนปั๊บเราก็ต้องมีนะคะ มีสองห้อง สามห้อง สี่ห้อง หนึ่งห้องอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ has เนื่องจากว่า apartment เขาไม่ได้เติม s เห็นไหมคะ เราก็ต้องใช้ has ให้เป็นผันไปตามประธานที่มันเป็นเอกพจน์ไป ต่อไปข้อ ยี่สิบสอง นะคะ where และมีเครื่องหมายคำถาม ประธานก็คือ you ไม่มีกริยาเลย ฉะนั้นคำถามนี้คุ้นๆนะคะ เราต้องใช้ are where are you from where are you from คุณมาจากไหนนั่นเอง ต่อไปข้อ ยี่สิบสาม นะคะ what kind of bird พูดถึงประเภทหรือชนิดของนก อันนี้สังเกตง่ายๆ ถ้าเป็นครู that มันเป็นเอกพจน์ มันต้องใช้ verb to be ก็คือ is นั่นเอง ต่อไปข้อ ยี่สิบสี่ she เป็นเอกพจน์ แต่ดันมี not แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธแน่นอน ด้านหลัง not ก็เป็นกริยาช่องที่หนึ่ง เราก็ต้องหากริยาช่วยในการปฏิเสธ เราก็เลยต้องใช้ does เพราะ does ใช้กับประธานเอกพจน์นะคะ ต่อไปดูข้อ ยี่สิบห้า why แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม อ่า มีเครื่องหมายคำถามนะคะ ประธานคือ you มี have เป็นกริยาแท้อยู่แล้ว หากริยาช่วยก็คือ do เพราะ do ใช้กับ you นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ ยี่สิบหก I พูดถึง two coins ก็คือจำนวนอีกแล้ว มันก็ต้องมีจำนวนเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ have นั่นเอง I เป็นข้อยกเว้นให้ใช้ have นะคะ ต่อไปข้อ ยี่สิบเจ็ด Tom and I มีสองคนนะคะ พูดถึง cars พูดถึงรถ เรามีรถ เรามีรถ เราก็ต้องใช้ have นั่นเอง ต่อไปข้อ ยี่สิบแปด นะคะ Edward เป็นชื่อคนเหมือนเหมือนกัน เอกเป็นเอกพจน์ เขาพูดถึงคำว่า a fat man ก็คือเป็นคนอ้วนน่ะ อืม เป็นคนอ้วน ก็ต้องใช้ verb to be นะคะ ใช้ is นั่นเอง ต่อไปข้อ ยี่สิบเก้า มีเครื่องหมายคำถาม ประธานก็คือ he แล้วก็มี a photographer ไม่มีกริยา ฉะนั้นเราก็จะใช้ verb to be ว่าคุณเป็นช่างภาพใช่ไหม เป็นช่างภาพใช่ไหม คำว่าเป็นก็คือ is นั่นเอง ฉะนั้น he ใช้กับ is ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายข้อ สามสิบ นะคะ I นะเราก็เรียนเลยมี am มี have มี do ใช่ไหมคะ เขาพูดถึง a vegetarian ก็คือคนที่กินมังทานมังสวิรัติเนี้ยค่ะ ฉะนั้นเป็น เป็นคน เป็นคนนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องใช้ am นั่นเอง ฉะนั้น I am a vegetarian นั่นเองนะคะ ตอนนี้คุณครูก็เฉลยหมดแล้วนะคะ นักเรียนลองดูนะคะว่านักเรียนถูกกี่ข้อ ทำไปกี่ข้อนะคะ และนักเรียนก็จำ จำโครงสร้างของ present simple tense ให้ดีนะคะ ว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำอีกนะคะ นักเรียนจะได้คล่องๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็เอาไว้แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ